ด้านหน้าเราก็คือ สนามบินภูเก็ตครับเพื่อนๆ อยู่ติดทะเลเลย อยู่ติดที่หาดไม้ขาวนะครับ เป็นจุดที่คนมาชมเครื่องบินขึ้นลงกันนะครับ เป็นจุดที่แบบว่าถ่ายรูปแล้วก็สวยๆ ตอนนี้คนมานั่งรอนะครับ รอจังหวะที่เครื่องจะลงหรือว่าเครื่องจะขึ้นกัน